ได้เข้าสู่เกมไปที่เรียบเรเลยอู้วู้หู้หู้หูอะไรอะอค่อยๆเดินเอ้ยเอ้ยเอ้ามึงมันมั่นใจมากอะ่ะไอ้ดีเอ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผมมิสเตอร์แชททีวีนะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่าเอา่อสกูริกเกมนะครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าหลายคนนะครับรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ <S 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 ซึ่งผมนะครับเคยเล่นเกมที่แบบว่าเดินหยุด เดินหยุดซึ่งอันนั้นนะครับเป็นด่านหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับผมจะมาเล่นอีกด่านนะครับด่านแห่งกระจกนะฮะเอ่อกดเล่นแม่งเลยเฮ้ยไม่ต้องกลัวอะไรมากนะท่านผู้ชมครับมาท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้เข้าสู่เกมไปที่เรียบร,ร้อยแล้วอู้ <laughs> อะไรอ่ะค่อ,คอยๆเดินเอ้ยเอ้ยเอ้า <laughs> มึงมันมั่นใจมากอ่ะไอ้ดีเอ้า <laughs> อะไรมันอ้แต่ละคนโอเคไอ้นั่น เอาโอ้โอเคนี่กูเหมือนกินแรงเพื่อนไอ้เหี้ยไม่ช่วยเพื่อนเลยนะฮะอ๋อไปไปแต่ละคนไปเลยนะฮะเราคอยยืนดูอย่ีกแลยวฮะต้องอยู่แล้วโอ้ยเหี้ยกูเหี้ยเลยอุ้ยแต่ละคนมั่นใจมากหุยนั้นมั่นใจมากเอาโอ้ยเหี้ยลงศาดตรไปเออเหมือนกูกินแรงเพื่อนไอ้เหี้ยเอาเวนเอาเข้าไปเออต่อไปคนแก่นะฮะ ค่อยๆโดดน,นะครับดูว่าเขาจะพลานไหมฮะทุกท่านครับค,คบิวไหวโอ้เจ๊ค่อยๆเดินนะเจ๊มันมีทางให้เดินอยู่นะฮะหวังว่าจะไม่ตกนะอ้างกูกล่อเสียงไม่ได้อ่าคนนีฮะจะเป็นยังไงฮะซิกแซกโอ้โหไปเรื่อยเลยฮะเฮ้ยเอ้างท่นเกือบได้อ่าคนหมดแล้วไอ้เหี้ยเหลือแค่กูคนเดียวแล้วกับไอ้คนนั้นเลฮะอ่ากูขอไม่ไปได้ไหมฮะลโหลกูไม่อยากไปเลยอ่ะเฮ้ยอย่ายิงกูไอ ทำไมทำไมเฮ้ยมันขู่กูมันขู่กูเฮ้แค่นี้ก็ไม่ได้เราแค่พูดเล่นนะเฮ้ยมันเอาไว้เหียบมันกดดันกวูวะไม่เ,เล่นนะแม่อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านโอ้ยโอเค,อเคท่านชมจะโผลจะไปบ้างนะฮะมาโอเคเอา้าโอ้ตากูม,มา เฮ้ยเราเดินตรงกลางก็ได้นี่หว่าท่านผู้ชมครับเอ้าเออโอ้โหเป็นิกแฟกกว่าท่านผู้ชมครับปวดมากโอ้โอตาปูมาผมไม่อยากพึ่งเพื่อนว่ะเออไม่อยากพึ่งมาเอาไม่เก็บเหี้ยม,มาใครมาเราจะดูนะครับว่าเราจะดูสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับว่าเอ้าวยี่นิ่ไป็นแล้วเจ๊ เจ๊เป็นไรเอ้าเฮ้ยเจ๊ไม่เจ๊ไม่เดินนะเฮ้ยมึงไปช่วยเจ๊ดิเธอไปช่วยเจ๊โอ้โหไม่เธอตัวแข็งเงี้ยเออพี่ครับพอดีเจ๊เขาช็อกครับเขาเป็นอะไรไม่รู้ครับไปดูเขาน่อยครับโอ้ยเนอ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 ไเหี้ยมันขู่ล้วไอ้สัตว์โอ้ยก็งงเพราอมึงตายซะแม่งเอ้ยแต่ละคนพึ่งพาไม่ได้เลยโอ้ย มาเดินไปนะฮะดูว่าคนนี้จะรอดไหมเอา้าบักอีกโอ้โหเจบัอกอ,อ,บอีกแล้วท่านผู้ชมครับไอ้เหี้ยโอเคต่อไปก็ต้องเราสินะเราจะไม่พึ่งเจท่านผู้ชมครับผมจะดูว่าไอ้ตรงนี้แตกใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ได้ครับตรงนี้ได้เออโอเคต่อมาถ้าให้ผมเดาน,นะอันนี้วะ่ะ <c oughs> โอเคเราจะส่ง หน่วยกาตายไปนะฮะไอ้เฮี้ยมึงเป็นเฮี้ยกับตรงนั้นหรอวะฮัลโหลเป็นไรอะ่ะเป็นไรฮัลโหลเฮ้ยไม่เดินไปอะ่ะเดินไปดิอะไรของมันวะแล้วผมต้องเป็นหน่วยกาตายใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ได้ไอ้สัตว์กูต้องกูต้องรีบแบะกูต้องรีบแหละจัดอ้นี้ก่อนไอ้นี่ไอ้นี่อนโอเค เดี๋ยวมันจะติดบั๊กตรงนี้นะฮะเราต้องแบบว่าขัดขวางมันท่านผู้ชมครับมึงติดบั๊กอีกแล้วอีเวนโอ้แล้วกูจะไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้เหรอโอ้ยโอ้ยเอาวะเอาวะเริ่มไม่ติดบั๊กแล้วท่านผู้ชมครับโดดโดดสุ้ <laughs> งหน่วยดัดโอเคนี่คือหน่วยกล้าตายของผมนะครับผมจะให้ไปตายเองนะครับ เราจะส่งคนโง่เข่าไปนะครับเออคนนี้ย้อนเงินเดี๋ยวเราต้องใช้สมองนะครับในการเล่นนะครับเออวิเคราะห์ไปเลยเราลูกน้องของแค่ไปเลยโหกระโดดมันกระโดดผิดมากที่อ่ะโอเคอีเจนี่จะแหวว่ะไปไปเฮ้ยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสังเกตไหมผมไหมท่านผู้ชมผมเก็ตแล้วผมเก็ตแล้วผมโคตรโคตรเก็ตแล้ว ผมรู้แล้วผมสังเกตมาแล้วท่านผู้ชมครับอ้าวอีกยีนีดติดบัก๊กไอ้ฟาดโอเคท่านผู้ชมครับผมสังเกตมาแล้วแป๊บแป๊บแป๊บเบิบเบิบถ้าผมจากที่ผมสังเกตน,นะครับมันจะสองสองแล้วเปลี่ยนสอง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 สอ,งอ,งอะท่านผู้ชมดูนะ โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็มกดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกับแรงใจผมนะครับเกมนี้คือเอาจริงนะทำกูร้อนมากมันยากเกินไปท่านผู้ชมครับโอเคท่า,า,านผู้ชมที่อยากผมได้เกมในช่องใ,ใต้คลิปได้เลยจะลองดูนะก็เป็นลกนะเชฟเด็กปิดแัน